สบายดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้ะพี่น้อง
เอาเห็ดน้อยๆ ไปนี่ถูก
นี่เห็ดจ้าจ้า เห็ดวันนี้เราจะเสนอเมนู นางสิคั่นส้มเห็ดไว้พี่น้อง
ได้พูดกินบ่ทัน
ใส่ตู้เย็นไว้มันก็ได้กินโดนได้ มันสิส้มง่าย คือหมูคือดิ 2-3 มื้อมันสิส้ม เป็นเห็ดแต่ลืมคือมื้อนั้นได้พี่น้อง เฮ็ดไว้มื้อนั้นแล้วบ่ได้กินสิกน้อยๆนะ <coughs> ไปซื้อมาพี่น้องเต็มกระโตกนี่
มาซื้อ
80 บาท แพงบ่ ส่วนเห็ดฟางนางกำลังออกดอกแล้วนะคะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว
มันกบเงากล้วยดิจ้ะ
อันนั้นออกยากอยู่แล้วแหละ เห็ดมันลงมันบ่ได้ถือระบบมันดีหรอก
เจ้าถิ่มไว้ซื้อ
เผื่อมันออก มันเหลือด้วย
ออกแล้ว พูดแล้วยามฝนก็ได้ซื้อ
เอาแล้ว เห็ดเฟืองนางกำลังออก มื้ออื่นนะสิถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้องคะ เห็ดฟางนั่นเองค่ะกำลังออก นางปลูกสองตะกร้า มันออกดีออกงาม นางสิสั่งเชื้อเห็ดฟางมาปลูกขายนะคะ มันบ่ได้แพงพี่น้อง เชื้อเห็ดฟางนะ บ่เฟืองเขาก็มีอยู่แล้วอะนะ นางสั่งมาเมื่อกี้นี่กาไอ้ 200 กว่าบาท ได้บักหลายๆ นี่ 300 ได้ถั่ว ได้เชื้อหกก้อน หกก้อนแล้วก็สิปลูก
มักกินอยู่บ้านทางไป
มีหนักสิกี้
ขายถือก็สิคุ้มจังเลย
มันหักเชื้อ
บ่ได้ได้ถุงละ 20
หักดูแลเนี่ย
อันนี้ยังว่ามันง่าย ได้ถุงละ 20 บาท 20 บาท
ว่าเขาไปซื้อตลาดเห็ดเฟืองบอกเขามาขายที่ไหนว่าสิยังเด้ ขนาดโลละเป็นเท่าไหร่ เราไปตอนนั้นนะ โลละตั้งแพง เขายังยากไปซื้อ มันบ่ค่อยมีคนปลูกเด้ มาปลูกเห็ดโลงปลูกขาย จักว่าได้เงินมาจากมื้อละ 100 200 จะส่งขายตลงตลาด
งัวนั่นแหละ เห็ดเอาผ้าตางมาอ้อมนั่นแหละ เออ เอาคำเราได้เอาผ้าตางแล้วนะ เอากล่องกระดาษ บ่อนเอาคำเราปลูกอันนี้นะ เอากล่องกระดาษเห็ดบ่แม่นบ่ กล่องกระดาษอันนี้ กล่องแก๊ส เจ้าเห็ดเอาไม้อันนั้นใส่ เจ้าก็เห็ดเป็นฝาหั้นเด้ เห็ดโลงเพาะเห็ดนะ
ปลูกเห็ดฟางขายนะคะ เห็ดฟางสร้างอาชีพนะครับพี่น้อง เห็ดไอ้
เอานี่มาลง
พี่น้องกระเทียมครับ กับกระเทียมปลูกเองนะคะ บ่ได้ซื้อค่ะ ปลูกเองค่ะพี่น้อง หัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด กระเทียมน้อยนะ กระเทียมน้อยนี่พี่น้อง
กระเทียมบ้านเฮา
กระเทียมบ้านเฮา เสร็จส้มเห็ดมื้อนี้ก็สิใส่หมูสับนะคะพี่น้อง ทุกครั้งบ่ได้ใส่ รอบนี้สิใส่หมูสับด้วยนะคะ
เข้าหน้าบ้านลูก
สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ
กำลังเริ่มคั้นส้มพี่น้อง
แม่น อันนี้คือเห็ดที่นึ่งสุกแล้วก็บีบน้ำออกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
เห็ดนางฟ้า
แต่รอบวันนี้เราจะใส่อันนี้นะคะพี่น้องค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียม เราสิใส่หมูสับนะคะ
เกิดมายังบ่เคยกินเห็ดส้มเห็ดใส่หมูสับ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดเยอะแยะ ในยูทูบเขาก็เฮ็ดเยอะแยะ
มือจะพอ
เลือดยัง
นะ
ใส่กระเทียม
โอ้ ดีเด้
เออ ก็ยากแล้ว
ใส่ข้าวลงไปค่ะ
ปลาเป้ากัดนะคะ
เออ ปลาเป้ากัดบ่ ปลาเป้ากัดพ่อมึงบ่ ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ นี่ใส่ทีเดียวเลยค่ะ
ผงนัว
ผงนัว
ขาดบ่ได้ ผงนัว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ก็เกลือนะคะ ใส่ทีเดียวค่อยคั้นนะคะพี่น้องค่ะ ใส่หลายแล้วมันสิเค็ม บ่แม่นอำมาลานะคะ สิกินเค็ม แล้วก็คั้นนะคะ ใส่หมูลงไปเลยเนาะ
เออ ก็สิใส่แล้ว เกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อ เคยกินแต่ส้มหมู หรือเคยกินส้มอยู่
ส้มเห็ดใส่หมูติ ก็ทำในยูทูบเยอะแยะ น่ากินจะตาย
กินแล้วนอนกองอยู่เลย
บ่เบื่อดอก บ่แม่นปลา แต่วิธีการเฮ็ดปลานี่พี่น้อง ปลาแล้วเฮาไปเฮ็ดส้มนี่ มันใส่ได้บางชนิดแต่พี่น้อง คันใส่ปลาที่มันเฮ็ดส้มบ่ได้นี่ก็เบื่อเด้พี่น้อง เบื่อแบบคือคนไอ้ผิดกระบูนคนนี้เนาะ คางแข็งสักอย่างเงี้ยขังเลยนะพี่น้องเอ้ย วินเคยเห็นแล้วเนาะ เคยเห็นแล้วนะคนเบื่อส้มที่ว่าเขาเอาปลาแบบว่า เอาปลาพิษมาอันนี้นะ
ใส่หมูพี่น้อง เป็นโล หมูเด้
หมูถุงหนึ่ง ถุงละ 120 บาทพี่น้อง
หมูกับเห็ด สิเห็นตอนเห็ด เห็นแต่ตอนหมู
พ่อ พ่อ
ตอนเห็ดยังสิหลายกว่าหมูอยู่นะ
ฮะ
ไอ้พี่น้อง ไอ้หมูบดนี่ถุงละ 120 พอซื้อบ่พี่น้องคะ ถุงละโลเนาะ แม่นปะ
ถุงละโล เขาเฮ็ดเป็นแพ็ค แพ็คขาย
แม่น ส่วนราคาหมูอยู่บ้านเฮากะตอนนี้กะโลละ 150 บาทพี่น้อง เนื้อหมูสดโลละ 150 ส่วนเนื้องัวกะโลละ 300 นะคะ
เช้านี้ซื้อได้ 500
ซื้อ 500 ฮอดโลอยู่บ่
มีแต่กระดูก
อันเขาเจ้าขางัวปันพูดนะพี่น้อง บ้านนอกเฮานะ ใครก็คือสิเคยเห็นขางัวปันพูด นี่จ้ะพี่น้อง เขาก็สินวดไปเรื่อยๆ มันไปดีก่อนพี่น้อง เข้าหน่อยไปมาจาก เสร็จแล้วจ้าพี่น้องคะ นางสิห่อได้บัดนี้ เตรียมห่อแล้วมาดูตอนมันเสร็จมันจะน่ากินขนาดไหนคะ ส้มเห็ดใส่หมูสับพี่น้อง เคยเฮ็ดครั้งแรกนะคะ แต่ส้มเห็ดเฮ็ดกินหลายเทื่อแล้ว เฮ็ดกับอำมาลาก็เคยเฮ็ดมาแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งว่ามันสิเป็นตากินบ่คะ ห่อส้มนะคะพี่น้องคะ ครั้งแรกที่ห่อส้มหมูใส่เห็ดใส่หมู ห่อส้มเห็ดใส่หมูพี่น้อง ดึกแล้วนะคะพี่น้องคะ 3-4 ทุ่มยังเฮ็ดห่อส้มอยู่ เสียดายไม่มีพริกค่ะ นี่ค่ะ ห่อส้มพี่น้อง ใส่ใบตองแห้งกะหอมแล้วพี่น้อง ใส่ใบกล้วยเนาะ แต่ขี้คร้านไปตัด ใบกล้วยเขาก็มีอยู่แต่ขี้คร้านไปตัดค่ะ ค่ะ แซ่บแท้แน่นอนนะคะพี่น้องค่ะ ดีใจกับคนถูกเลขเด้อจ้า มื้อนี้พี่น้อง เต็มหน้าเฟซมีแต่คนถืกเลข เต็มหน้าเฟซเป็นคนถืกเลข ก็ 597 นะ 957 นางจำผิดตัว 597 เลยนะ เล่นก็เล่นพอหอมปากหอมคอแหละพี่น้องเอ้ย อย่าเล่นหลายๆ พอลล่านี่บ่ได้เล่นนะคะ แต่ซื้อไว้อยู่ตัวละ 20 บาท ซื้อยอดผ้าป่าไว้ ซื้อเบิด 100 กว่าบาท ซื้อยอดผ้าป่า แต่มันไม่ออกค่ะ ห่อส้มไว้กินพี่น้อง ส้มเห็ดค่ะ อยากกินส้มปลาตองนี่ บ่แม่นยามฝนแล้วบ่ได้ปลาตอง ตอนช่วงยามฝนได้ปลาตองหลายเนาะ แต่ปีหน้าก็อาจสิบ่ได้หลายคือเก่า เพราะว่าบ่อนถ้าไปใส่เบ็ดนะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นวังสงวนไว้นะพี่น้อง ห่อใหญ่ๆ กินไม่หมดนะคะ อากาศฮ้อนฮ้อน คือฝนสิตกนี่พี่น้อง ร้อนแท้ร้อนว่า นางอำมาลาก็มีแฮงเลยนะคะ นางเซาเลยนะคะ นางห่าวสิไปเฮ็ดบุญอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อฮือก็เป็นบุญงานผ้าป่า พบกับผ้าป่าออนไลน์มื้อฮือเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ส้มหมูเสร็จแล้วก็สิไปนอนนะคะ เดิกแล้วพี่น้อง 3-4 ทุ่มแล้ว นี่ค่ะ ส้มเห็ดใส่หมูนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งว่ามันสิเป็นตากินบ่ เบิ่งตอนมันเป็นมันสิเป็นตากินเนาะพี่น้อง เห็ดนางฟ้าค่ะ ส่วนเห็ดเฟืองนาง เห็ดฟางนางกำลังออกดอกนะจ๊ะ มื้ออื่นนะสิถ่ายเบิ่ง บ่เคยปลูกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย หัดปลูก กำลังเริ่มออกดอกแล้วจะปลูกใส่ตะกร้า นี่ค่ะ มาเบิ่งว่ามันสิเป็นตากินอยู่บ่ฮึ สิกินได้อยู่บ่ฮึพี่น้อง สิแซ่บอยู่บ่จ้า มันสิกินได้อยู่บ่จ้า ส้มเห็ดสูตรเจ๊พอลล่านะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้า นอนหลับฝันดีเด้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ